ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของ แม่เลี้ยงเดี่ยวว่าซั่นพี่น้อง ครับโดนแล้วดิพี่น้องมันบ่ได้ส่งมาให้ นะครับ แต่ก่อนพ่อแต้มเคยเอามาลงอยู่ในพี่น้อง แม่เลี้ยงเดี่ยว นะครับวันนี้พ่อเพชรมันก็ส่งมาให้เนาะพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบสองสิงหาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์ห้าศูนย์ ห้าหกแปด ครับเลขล่างก็ออกศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะพศพี่น้อง ทั้งพศทั้งออกน้ำเลขรัฐบาลไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ครับรัฐบาลไทยเฮาออกแปดหกห้า เลขลาวมาออกห้าหกแปดพี่น้อง กลับกัน นะครับ อ่ะมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะกับเลขลาวพัฒนาแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ครับ ลาวพัฒนา โอ้ เตรียมก็ได้แม่ แม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะพี่น้อง เขียนผิดการให้มันถือก็ได้พี่น้องเด้อนี่แม่ <laughs> เอาแม่เลี้ยงเดี่ยว บนล่างพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด หนึ่งกับเก้านะครับ แต่ว่าจับคู่กับสิหลายหางในจังน้อยพี่น้องเจ็ดแปดหาง ตกกันเป็นสิบพอดีนะครับ ครับมาเบิ่งจับคู่ได้พี่น้อง หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง ครับแต่ว่าคำว่านี้ตกกันนะอยู่นำพี่น้อง เก้า เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าแปดนะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หลักเก้า เก้าสาม เก้าเจ็ด โอ้เกือบเบิดพี่น้องเลยหกตัวตัวเน้นนะครับ เนาะมักตัวใดก็พิจารณามึงเอาได้อพี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็จะลืมกลับตัวไว้นำนะครับ มีกันเบิ้ลนะพี่น้องเด้อ หนึ่งหนึ่ง เก้าเก้านะครับ เอาชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาแม่เลี้ยงเดี่ยว บนล่างวิ่งโลดหนึ่งกับเก้า ครับหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองเก้าสามเก้าเจ็ดเก้าสี่เก้าแปด กันเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็เจเบิ้งกันเนาะพี่น้องเด้อพ่อเพชรเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับแม่เลี้ยงเดี่ยว ลาวพัฒนา ยี่สิบห้าทับแปดทับหกแปด วิ่งหนึ่งกับเก้า หนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง เก้าสามเก้าเจ็ดเก้าสี่เก้าแปด เบิ้ลหนึ่งหนึ่งเก้าเก้ากันประตันพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหลายๆที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำหน้ากาม ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม